สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครับ
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามคนสัญจรวันนี้เรามีอะไรดีๆมาบอก
อืม ครับ อ่า ก็
แฟนคลับ
จะมาบอกว่าพ่อได้ยินข่าวทางเชียงรายเชียงใหม่
รอยตะเข็บชายแดน
ปิด ปิดจังหวัดไปแล้วแล้วก็
เขาปิดจังหวัดเลยเหรอ เขาไม่ปิดเฉพาะอำเภอเหรอ
ไม่นะ เห็นน้องเขาไปที่เชียงใหม่วันนี้เขาบอกเงียบยังกับอะไรอ่ะ
ป่าช้า
ใช่
เอาท่านผู้ชม
คือน้องดาบดาบที่อยู่พะยืนนั่นแหละเขาไปเยี่ยมลูกเขา
ที่อยู่เชียงใหม่เหรอ
แล้ว ใช่เงียบเลย
อ๋อ
ทีนี้ทางสองช่องของเราก็เลยจะมาแนะนำบ้านๆเนาะ
อือฮึ ครับบ้านๆ
ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ผล
วันนี้เอาแบบบ้านๆเลยดีกว่าอ่าท่านผู้ชม
ใช่ เอาบ้านๆเลย
อ่า
อืม เป็นเป็นยังไงบ้านๆอย่างนี้ อย่างนี้ก็โจนี่
คือ
คุ้นเคยเนาะกับนี่
อ่า ตำแยแมว
มันเป็นยังไงตำแยแมวอาโจเล่าประสบการณ์โจเลยดีกว่า
เอาทีนี้นะประสบการณ์นะ
ครับผม
อ่า วันนี้โจได้คุยกับแฟนคลับนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับตำแยแมว
อืม ครับผม
นะครับ โจก็อาจจะมีมอนิเตอร์ขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับอ่า
อ่าก็
ให้ให้ให้ได้ชมให้ได้รู้ว่าตำแยแมวมีหน้าตาอย่างไรนะครับ
ให้ได้ชมกัน ครับผม
ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่แปลก คนสัญจรแปลกไง
อืม
ถ้าเขามีต้นเขาก็จะมีดอกขึ้นมาด้วย
อืมมี
คือคือคือจะไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นๆสมุนไพรชนิดอื่นๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยเขาจะมี <coughs> ดอกมาด้วย
อืม เป็นช่อดอกมาด้วยเลยครับ ติดมาด้วย
อ่าฮะ
ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ครับผม
อ่า
ทีนี้จะเล่าให้อ่าแฟนคลับฟังแล้วก็คนสัญจรเมื่อกี้ถามกันเนาะ
ใช่ใช่
ว่า
อ่ะคือเอาประสบการณ์โจเลย
เอ่อ ประสบการณ์จริงๆแล้วคือนะครับ
อืม
สมุนไพรชนิดนี้ในการประกอบเกี่ยวกับยานะ เกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยในการบำบัดรักษาโรคภูมิแพ้และก็หอบหืด
ใช่อ่าครับผมใช่ใช่ อ๋อ อืม
แต่โจจะแบ่งแยกระหว่างภูมิแพ้กับหอบหืด
อืม
ภูมิแพ้เนี่ยโจเป็นภูมิแพ้เพราะว่าพักผ่อนไม่พอ
อ่า
สองวันไม่ได้นอนนะตัดต่อวิดีโอ
ครับ ครับ
เสร็จสับนะครับน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเลย
อืมฮึ
จาม
อืม
ได้กลิ่นผ้าห่ม หมอนมุ้ง
อ๋อ มัน มันจะมีฝุ่นของนุ่นอะไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่อาจจะมีไรฝุ่นมีอะไรเยอะแยะนะครับ
ใช่ อืม
ควันเขม่ารถยนต์
อ๋อ แล้วยัง
แพ้อีก
แล้วก็ยิ่งอยู่ในกรุงเทพด้วย
เข้าไปห้องทำงานเปิดแอร์อีก
อ้าว ว้าว
พัดลมอีก
เยอะอีก ฮ่า
อ่าแล้วก็ฝุ่นที่อยู่ตามขอบอ่าขอบหน้าต่างอะไรมากมายท่านผู้ชมที่โจโดน
อ่าครับผม
อันนี้ก็คือการแก้อาการของภูมิแพ้
อืม
จามจนจมูกเนี่ยชื้นไปหมด
อืม
น้ำมูกนี้ไหลโจกเลย
อืม
นะครับ แล้วจะมีอาการคันตา
อืม อืม
แล้วทีนี้เรามาพูดกันว่า เอ๊ะ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ในการบำบัดรักษาหอบหืดของแมวเนี่ย
อืม
แมวเขาจะ
ตำ
ชอบกินราก
ตำแยแมวนี่
ใช่
แมวชอบที่สุดคือส่วนราก
แต่ถามว่า
เออ
บำบัดรักษาคนได้ไหมคนสัญจร
อืม
พอดีได้คุยกับแฟนคลับ
ครับ
ตำแยแมวนี้เอาหอบหืดในคนไม่อยู่ครับ
อืม
มันต้องมีสมุนไพรตัวอื่นในการประกอบ
อ๋อ มีต้องมีสมุนไพรอีกตัว
คือคือหอบหืดบางคนก็จะมีแบบว่าแน่นหน้าอก
หลายๆตัว อืม
หายใจไม่ค่อยเขาเรียกว่าหายใจติดขัดอะนะครับอันนั้นคือหอบหืด
ครับๆ อ๋อ
หายใจติดขัดแต่ถ้าอาการยังเป็นไม่นานไม่เยอะนะครับก็อาจจะบำบัดรักษาได้ก็อาจจะนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันต้องใช้สมุนไพรอย่างเช่นเสนียดโมราหรือต้นเสนียดนะครับ
อืม อืม
เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนั้นประกอบด้วยแต่หอบหืดนะครับก็จะมีอาการแบบแน่นหน้าอก
อืม อา
อ่าแล้วก็หายใจไม่ค่อยเต็มที่ไม่ค่อยเต็มปอดว่างั้นเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง
ครับ อืม อืม ไวรัส
ลงปอดท่านผู้ชมเกี่ยวกับปอดโรคระบบทางเดินหายใจ
ครับผม ล้วนๆเลยครับ เพราะว่ากำลังมาใหม่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ <laughs>
อ่า ใช่ และอีกอย่างนะ
แต่ตัวนี้นี่ภูมิแพ้นี่เอาอยู่แน่นอน
ภูมิแพ้นี่เอาอยู่แน่นอนท่านผู้ชมแต่ว่าหอบหืดเนี่ยมันต้องมีสมุนไพรอื่นๆในการประกอบใช่หลายๆตัวนะครับบางคนอาจจะไปปั่นเกี่ยวกับสมุนไพรที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้พืชผักสีเขียว
หลายๆตัวเนาะ อืม อ๋อ
นะครับหรือแม้แต่ทำทำเป็นน้ำหมัก
รวมเข้าไปด้วย อืมอืมอืม
ในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับหอบหืด
อืม
นะครับบางคนก็มีเทคนิคอะไรมากมายแต่ที่เราจะมาพูดวันนี้ก็คือนะครับเกี่ยวกับโรคระบบ
จะ ทางเดินหายใจ
ทางเดินหายใจอ่าคนสัญจรวันนี้นะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ
อืม อืม
ในการรักษาหอบหืดก็มีส่วนใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่
ก็ใช้ได้ อาจจะไม่ได้ผลมากเท่าที่ควร
อาจจะไม่ได้ผล แต่ภูมิแพ้
เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่แน่นอนสมุนไพรหนึ่งเดียวในโลก
เจ้าใช้ชนิดเดียวด้วย
ชนิดเดียวด้วยนะครับ
อืม นี่ครับ โอ้โห ส่วนใบของเขานี่ครับ
แต่ว่าแมวเขาชอบกินเพราะรักษาหอบหืดของแมว
อืม อืม โอ้
นะครับ
นี่ครับ จะมีช่อดอกอย่างนี้ครับ ที่เกิดมาใหม่เก่าเริ่มเกิดมันก็มีเลยเนาะ
คือ มีเลยแปลกเป็นเป็นไม้ที่แปลกมาก
นี่ครับ นี่ครับ
วันนี้แบบสบายๆนะคนสัญจรเนาะตอนเย็นๆนะเออคนสัญจรเรามาพูดถึงเกี่ยวกับไวรัสดีกว่า
นี่ส่วนที่แมวชอบ สบายสบาย ไล่ อ่า โอ้ น่ากลัวนะ ที่ช่วงนั้น
แล้วอีกตัวหนึ่งเออลืมไปว่าอีกตัวหนึ่งคืออะไรท
เอี่อ
อยู่ด้านหลังเราท่านผู้ชม
นี่ครับด้านหลัง
เอายังไงเราก็เด็ดมาสักหน่อยนึง
อ่ะอ่ะ อ่ะนี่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 อ่ะ
เนี่ยคนสัญจร
อันนี้อันนี้ไป นี่
อ่าเด็ดมาก็ได้ไม่ต้องถอน
คือ มันก็แก่แล้วนะครับผม
เนี่ยมันมันดอกมันจะฟุ้งนะท่านผู้ชมเนี่ย
นี่ครับ
ดอกมันจะฟุ้งนะครับ
หญ้าดอกขาว
เนี่ยครับดอกมันจะฟุ้งนะครับดอกฟุ้งเลยนะครับเนี่ยโจเก็บไว้สำหรับถ่ายแบบแล้วก็ให้มันอ่าร่วงหล่นแล้วเกิดตามสวน
อือหือฟุ้งเลย นี่ครับ พอตุมๆจะเป็นสีม่วงอ่ะ
นะครับ แหมดอกมันดูดิ
พอนั่นมันจะเป็นสีขาว
คนสัญจรดูดิ
อืม
มันฟุ้งกระจายเลยเนี่ยผมจะจามหรือเปล่า
นี่ครับ ก็อย่าจาม
<laughs>
<laughs> นี่ครับ
เอาละทีนี้ท่านผู้ชม
ตัวนี้จัดว่าสุดยอดนะ
ตัวนี้จริงๆแล้วเขาใช้
เกี่ยวไวรัสเนี่ย
เขาใช้อะทำอะไร ถ้าสมมติว่าอ่าก่อนก่อนเป็นหวัดหรือการติดไวรัสมาเนี่ย
อืม อืม อืม
ไวรัสโรคหวัดก็คือไวรัสนั่นแหละคนสัญจร
ครับผม อืม
บางทีติดมาจากอะไร การลมหายใจแล้วการแฮชเชยใส่กันนะครับ
ใช่
โดยที่ไม่มีแมส
อืม ใช่ ๆ ๆ
อ่าไม่มีหน้ากาก เพราะฉะนั้นออกไปไหนนะท่านผู้ชมต้องมีแมสนะครับ
ไอ้ตัวนี้ก็จัดว่าสุดยอดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เกี่ยวกับทางเดินหายใจเราเนี่ย
อ้าวสรรพคุณคนสัญจร
อา
คนสัญจรสูบบุหรี่จัดอยู่แล้วนะครับคนสัญจรคิดว่าไอ้ไม่ใช่คิดว่าหมายถึงว่าคนสัญจรเนี่ยเอาไปต้มบ่อยไม่ใช่เหรอ
อืม อ๋อ ใช่ ต้มบ่อยครับ
คือจริงๆแล้วเขาต้องล้างปอดท่านผู้ชม
อื มนี่
และเป็นสมุนไพรที่มีรสขม
อา ขมครับ
นะครับขมชุ่ม
<chuckles>
ในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
ใช่ครับผม
คือถ้าปอดไม่ดีทำไงคนสัญจร
โอ้ เป็นเรื่องเลยล่ะครับ
เอาละมันมีอยู่ในตำรับตำราแม้แต่งานการวิจัยเขาบอกไงรู้ป่ะ
อืม อา
เขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้หญ้าหญ้าดอกขาวเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าตอนที่รุ่นๆเนี่ยเขาจะดอกสีม่วงนะ
อา
แต่พอนั่นแหละดอกเขากระจายเนี่ยดอกมันก็จะขาว
อาจะเป็นสีขาว
อ้าว
แบบนี้ครับ จะเป็นสีม่วงอยู่
ครับผม
ตัวนี้
เอาละเราก็จะมาคุยกันว่า
อืม
คนสัญจรก็เห็นต้มกินบ่อย เพราะว่าเห็นเอาไปล้างปอด เห็นบอกว่าล้างปอด
ใช่ๆ ล้างปอดน่ะ
ในงานการวิจัยจริงๆก็คือล้างปอด และคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอด
อืม ใช่
ปอดไม่ดี ท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
ปอดไม่ดี
<chuckles>
แล้วก็ถ้าคนที่อยากเลิกบุหรี่ล่ะ
อืม ก็ได้นะ เออ
คนที่อยากเลิกบุหรี่ท่านผู้ชมต้องหันมาพึ่งสมุนไพรชนิดนี้นะครับ
ใช่ครับผม สุดยอดเลยตัวนี้
หญ้าดอกขาว
ไม่ว่าจะเป็นโรค เอ่อ
อันนี้เอาทั้งห้านะก็คือรากด้วย
แพ้ในระบบทางเดินหายใจเขาก็ได้ด้วยเหมือนกัน เหมือนกับ อ่า ตำแยแมว
ได้เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับปอด
อืม
อ่า
เพราะเขาดีกว่าหน่อยตรงที่เขาไปล้างปอด
ครับผม
นะครับ นี่
เอาคนสัญจรทีนี้วิธีการต้ม
อา
เดี๋ยวประสบการณ์เราจะมี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้หมด แล้วก็
อ่าฮะ
ผมยังมีอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปหยิบมา
เป็นอะไรเอามามามาอ่า
อา เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้
อ่าท่านผู้ชมทราบไหมว่าสมุนไพรที่นะครับในการบำบัดจริงๆแล้วน่ะมันมีมากมายหลายแขนงหลายขนานท่านผู้ชม แต่สำหรับวันนี้นะครับอ่าโจฮักนะสารคามก็เอานะครับตำแยแมวนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็อ๋อลืมไปพระเอกของงานเลย
ตัว ที่แบบทุกบ้าน ทุกหมู่บ้านต้องมีอะ
ครับ
ฟ้าทะลายโจร
บังหน้าผมหน้าหล่อผม
อืม ฟ้าทะลายโจรนี่ครับ
<laughs> ฟ้าทลายโจรท่านผู้ชม
นี่ครับ
ฟ้าทลายโจรก็มีรสขม เพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรตัวนี้ก็มีรสขม
อา ครับ
นะครับ ก็คืออ่าสมุนไพรหญ้าดอกขาวนะครับแต่ตำแยแมวรสจืดชืดท่านผู้ชมอ่ามีชนิดจืดอย่างเดียว
หญ้าดอกขาว อารสสดชื่น ไอ้ตัวนี้นี่เที่ยวก่อนไข้หวัดนกมันก็เอาอยู่
เอาอยู่นะครับ
เออ ทีนี้นี่ มาเที่ยวนี้นี่ มาอีกไวรัสอีกตัวหนึ่ง เขาก็ต้องเอาอยู่
เอาพูดง่ายๆไอ้ไวรัสโคโรนาหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งท่านนะผู้ชม
<chuckles> ครับ ไวรัสชนิดหนึ่งใช่
ที่ทำอ่าให้ภูมิต้านทานของเราบกพร่อง
ของเราบกพร่อง หรือเราน้อยลงไป เรา
เออ
คือต้านไม่ไหว
ลดน้อยลงไปแต่ว่าการที่อ่าที่เขาบอกว่าเอ๊ะเวลาเราไปชายแดนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อะฮะ
มันต้องมากกกักตัวนะ
ใช่ ๆๆ
ไม่ใช่กกกกด้วยกักด้วย
กักตัว สิบสี่ วัน ไม่ใช่กก
อ้าว
สิบสี่ วัน
อาคนสัญจรเรามาพูดว่าวิธีการกินการใช้เลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับหญ้าดอกขาวไอ้ไอ้ตำแยแมวก่อนแล้วกัน
<chuckles> อืม อา ครับ อืม
ตำแยแมวเอาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นเลยนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ
อา ครับผม
เอาทั้งรากทั้งต้นนะครับเอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็สับเป็นท่อนๆแล้วตากแดดให้แห้ง
อืม ครับผม
อ้าวนะครับสมุนไพรต่อไปก็คือสมุนไพร
หญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาวท่านผู้ชม
อืม
สมุนไพรหญ้าดอกขาวนี่เราก็ตั้งแต่รากยันต้นยันดอกเขานะล้างน้ำให้สะอาดนะครับเราจะเอาขนาดเท่าไหร่รู้เปล่า
ใช่ครับทั้งหมดอืม อืม ขนาดเท่าไร
อ่าสิบถึงสิบห้ากรัมก็ได้ประมาณนี้นะครับ
อืมคืออย่างละ ว่างั้น
อ่าเอาเอาพูดง่ายๆหนึ่งต้นพอ
อืม
นะครับบางคนก็บอกอาอาจจะประมาณนี้หนึ่งกรัมอ่านะครับม้วนๆหนึ่งกรัมอ่าประมาณนี้
ม้วน ๆหนึ่งกำ เอออย่างงี้ง่ายดี อืม
เอาละนะครับสมุนไพรชนิดต่อไปคนสัญจร
ฟ้าทะลายโจร นี่ครับ
เอาประมาณหกถึงเจ็ดใบท่านผู้ชม
เจ็ดใบครับ ใช้ใบนะครับ
อ่าเอาใบแห้งก็ได้ลืมไปว่าอันนี้ก็แห้งนะ
สดก็ได้ อืม
อันนี้ก็แห้งนะท่านผู้ชมคืออันเนี้ยถ้ามีถ้าอันนี้สดก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชมแต่อันเนี้ยแห้งก็ได้
ครับผม ครับอ๋อ เอาเฉพาะใบ
ใช่หกถึงเจ็ดใบ
เจ็ดใบ ครับผม
เราทำยังไง
อืม ใส่น้ำประมาณ
ใส่น้ำก็ประมาณนะครับหนึ่งลิตรก็พอท่านผู้ชม
อ๋อ หนึ่งลิตร
ต้มประมาณสิบห้านาทีน้ำเดือดหรือ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือดนะครับ
อ๋อ ให้เดือดแล้วก็ทานขณะอุ่น
หลังจากนั้นก็เอาลง
ๆเลย อืม
กิน
ตอนอุ่นๆโอ้
กินวันนี้ทั้งวันเลยแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้มชุดใหม่เลย
แล้วก็จิบได้ทั้งวัน
จิบได้ทั้งวันนะท่านผู้ชมจิบได้ทั้งวัน
อืม คือแม้แต่ไวรัสยังไม่เข้าเราเราก็
เด็กก็กินได้นะ
เอ่อเราก็
แต่สตรีมีครรภ์
ห้ามเลยครับ
สมุนไพรทุกตัว
ใช่ ๆๆใช่
ช่วงที่ตั้งครรภ์นะนะห้ามเลยท่านผู้ชม
ครับ
อาถามว่าคนที่เป็นโรคไตกินได้ไหม
อืม
ได้นะท่านผู้ชมได้นะครับ
อื มนี่ครับผม <chuckles>
แล้วในช่วงที่เราจะเจอเชื้อหรือไม่เจอเชื้อเนี่ยเราไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเราไปโน่นไปนี่
อืม คือเรา เสริมภูมิคุ้มกันเรา
คือพูดง่ายๆที่คนสัญจรพูดเมื่อกี้ท่านผู้ชมถูกแล้ว
อืม อืม
เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับผม
ให้กับร่างกาย
อืม
นะครับทีนี้จิบทั้งวันก็ได้นะครับเด็กก็กินได้นะครับผู้ใหญ่ก็กินดีท่านผู้ชมนะครับ
อา ใช่ๆ ๆ อืม
ปอดเราดีเชื้อไวรัสก็ไม่มา
ก็ ย่างกรายเข้ามาในตัวเราไม่ได้อยู่ดี
อ้าวคนสัญจร
เออ
แล้วทีนี้นะครับเราก็จะมาเล่าถึงแฟนคลับ
อือฮึ
แฟนคลับช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่นะครับอากาศเป็นยังไงมั่งเปลี่ยนแปลง
ครับ โอ้เปลี่ยน เมื่อวาน เมื่อ เมื่อวานเรายังหนาวอยู่เลย มาวันนี้นี่มาร้อนอีกอะ
วันนี้ร้อนแล้ว ร้อนเรานะแต่ว่าอ่าร้อนเราแต่ว่าที่อื่นเขาอาจจะร้อนมากกว่านี้แต่ว่าร้อนเราก็แค่ยี่สิบ
<chuckles> ใช่ๆคือ
ยี่สิบสององศาเนี่ย
คืออย่างงี้คุณโจ มันเป็น อากาศวันต่อวันไง
ครับผม
อืม มันก็เลยแบบ มันเปลี่ยนเยอะ
มัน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 อย่างนี้คนสัญจร
อืม
มันกระโดดไปปุ๊บ
แล้วลด
เวลาตอนเย็นก็ลงวูบเลยนะ
ลงวูบเลย เหมือนวันเนี้ย
เออสอง สองสามองศาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนาวแล้วนะ
เออ
เออจะหนาว
ก็ประมาณอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเย็นอีกอะ
ใช่ใช่
นี่แหละคือเราจะรับไม่ได้
อ่าฮะ
ภูมิคุ้มกันเราก็จะน้อยลง จริง ๆ นะครับ มันอากาศมันเปลี่ยน ฝากทุกคนด้วยห่มผ้าหนาๆนะครับ ตอนนอน
วันนี้นะครับก็คือว่าแฟนคลับเนี่ยอ่า
<chuckles> เออ
บางคนเป็นหวัดนะครับที่ผ่านมานี่เป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ย
อืม ครับใช่ๆ
อันนี้คือในการบำบัดรักษาแล้วนะ
อะฮะ
แต่ว่าคนที่ยังไม่เป็นก็สามารถกินได้คนสัญจร
อืม ใช่ คือสร้างกำแพงเกราะกำบังให้ตัวเอง
อ่า โอ้โหคุณใช้คำที่แบบว่า
อืม
สุดยอดคำว่าสร้างกำแพงนี่ผมนึกไม่ถึงนะ
อืม
ท่านผู้ชมผมนึกไม่ถึง
<chuckles> คือ มันจะเข้ามามันต้องชนกำแพงเรา ที่เราทานเข้าไป
คือถ้าร่างกายทุกอย่างปอดเราดี
เออ
ปอดเราดีสมมติว่า
ใช่
สมมุตินะสมมติเราไปตลาดเราไม่ได้ใส่แมส
เออ
ทีนี้ร่างกายเราพร้อมอยู่แล้วที่จะต่อสู้
อืม มันก็ได้ เราก็รอด
มันก็ได้ หลังจากถ้าติดมาน่ะคนสัญจร
อา
ถ้าติดเชื้อหวัดมาเนี่ยจะหวัดอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม ใช่ อะฮะ
อ่ามันเป็นไวรัส สมมติว่าอยู่ๆนะผม เจ็บคอแล้วไม่สบาย
อา
ใช่ไหมผมจะใช้ต้มน้ำอุ่นๆเอาเอาเกลือใส่นิดนึงแล้วก็กลั้วคอ
อืม
นะครับเป็นวิธีเริ่มต้นแล้วก็กินน้ำอุ่นแล้วก็ให้มันไหลลงในกระเพาะของเราเลย
อะฮะ
อ่านะครับนั่นคือเป็นวิธีเริ่มต้น
เริ่มต้น
อันนี้ก็คือการต้มกิน
อืม ครับ
ต้มกินแล้วก็ปอดของเราก็จะฟื้นได้เร็วท่านผู้ชม
ใช่ๆ ๆ
วันสองวันเองนะ
อืม ใช่ ถูกต้องเลย
วันสองวันชะงัดนักแลเลยแหละนะครับ
<chuckles> นี่ครับ
แต่เราต้องต้มกินยังไงคนสัญจรสมมติว่าถ้าเขาถ้าเขาให้กักตัว
ก็
สิบสี่วันใช่ไหม
สิบสี่ วัน เราก็ดื่มสัก เจ็ด วันเนี่ยก็โอเคอะ
อาทิตย์หนึ่งก็โอเค
ใช่เพราะว่าสมุนไพรมีแต่ตัวเด็ด ๆ ที่เกี่ยวกับต้านไวรัส
ใช่
เกี่ยวกับดูแลระบบทางเดินหายใจเราด้วย
ครับผม
ซึ่งก็มีงานวิจัยทุกตัวเนี่ย
แม้แต่ตำแยแมวก็มีงานวิจัยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับหอบหืดก็เป็นบางส่วน
อืม ใช่ครับผม อืม
นะครับก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเอาไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับ
ชนิดไหนนะครับ
อ่า ส่วนหญ้าดอกขาวเนี่ย
ก็สุดยอดอยู่แล้วล้างปอด
อ่า คนสัญจร ส่วนมากเป็นยังไง
อืม
ล้างปอดเลยเหรอ
อืม
ล้างปอดสำหรับคนที่
นี่บำรุง บำรุงปอดก็ได้ด้วย
บำรุงปอดล้างปอดสำหรับคนที่สูบบุหรี่
ครับ ใช่ครับผม
จัดท่านผู้ชมอุ้ยจัดนี่แบบ
อืม โอ้จัดชี้ไปทางอื่นก็ได้
<laughs>
<laughs> นี่ครับ มาเล่าแบบ
อ่า
คือสมุนไพรบ้าน ๆ เนาะ
ส่วนไอเนี้ยอะไรนะ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วที่หลายๆคนมี
อืม คือ
หญ้าดอกขาวก็อยู่ตามที่ทั่วไปนะครับก็มีตำแยแมวก็มี
ฟ้า ฟ้าทะลายโจรนี่ ตามคนชนบทเราจะกล่าวถึงบ่อย
ใช่ฟ้าทลายโจรนี่บ่อยมาก
อืม บ่อยมากๆด้วย
นะครับ ส่วนหญ้าดอกขาวนี่ก็เป็นสมุนไพรในการล้างปอดนะท่านผู้ชมปอดเราไม่ดีปอดเราไม่สะอาดนะครับปอดเรามีเชื้อไวรัสนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับในการล้างปอด
ใช่ๆ อืม ใช่ หวัดน้ำมูกไหลก็ต้องตัวนี้เลย
หวัดน้ำมูกไหลขับเสมหะ
เออเนี่ย
ก็ต้องสมุนไพรตำแยแมว
ใช่ครับผมสุดยอดเลย
นะครับตำแยแมว วันนี้เนาะคนสัญจรนะ
<chuckles> เออ
มีความพิเศษสำหรับที่ตามรอยตะเข็บชายแดนและมีการที่ปิดเมืองนะครับ
ใช่ อา
ในช่วงปิดเมืองนี้ระแวงไหม
ก็ระแวงนะ เพราะว่าข่าวบางข่าวตัวเลขจริง ๆ มันยังไม่ออกมาไง
เอาอย่างนี้คนสัญจรบางทีนะเราก็ไม่ได้ว่าทางการหรือทางรัฐ
อา ใช่
หรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่บางคนเป็นแล้ว
เออ อืม หนีมาเฉย ๆ เลย
หนีมาเฉยๆแล้วก็ไม่แจ้งทางการเลยท่านผู้ชมไม่แจ้งทางโรงพยาบาลเลยเขาก็ไม่รู้ยอดเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี้ยมันมีการกระโดดแน่นอน
อืม ใช่ครับผม อืม กระโดดแน่นอนครับ
นะครับกระโดดแน่นอน
แม้แต่คลิปที่เขาส่งมาให้ดูเกี่ยวกับคลิปเสียงที่พูดกันในเขมร
อ่าฮะ
มันก็น่ากลัวนะ ถ้าตัวเลขมันออกมาจริง
โอ้
ๆ นะ ถ้า ถ้า ถ้าเขาไม่ปิด
เอาอย่างนี้คนสัญจรเราก็ได้รับไลน์บ่อยๆเนาะ
อืม อืม
มีแต่แบบบทสนทนามาจากเขมร
ใช่
แล้วก็ทางเชียงใหม่
อืม สอง สองแห่งอะ
สองแห่งเนี้ย
อืม
สองแห่งเนี้ยท่านผู้ชม
ระวังระวังนะครับ แต่
ก็คือ
<chuckles>
พูดแล้วขนลุกเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นหวัด
เออ ใช่
นี่แฟนคลับหลายคนนะโทรมาหาโจเมื่อคืนนี้ก็
อา ใช่ครับ
เป็นหวัดน้ำมูกไหลนู่นอยู่เชียงรายนู่นเป็นเขาบอกว่าเขากลัว
อืม อืม
พอตัวเองเป็นหวัดแล้วเขาบอกว่าไม่รู้ตัวเองติดติดไข้อะไรมาก็คงแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ
ฮะ ใช่อากาศเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นอาบน้ำเนี่ยต้องอาบตั้งแต่หัวค่ำนะครับแล้วก็อย่าเอาน้ำใส่หัว
อืม อืม
นะครับเพราะจะทำให้เป็นหวัดได้ง่าย
นะครับ ดูแลตัวเองดี ๆ ครับ ใส่เสื้อหนา ๆ แล้วก็ห่มผ้าห่มหนา
ครับ กลางคืนก็ใส่เสื้อมิดชิดนะครับ
ๆใช่ครับผม
อย่าถอดนอนนะท่านผู้ชมเพราะว่าบางคนนี้ถอดนอนเปิดแอร์นอนแล้วเผลอหลับ
อืม อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาอุ้ยคอคอแห้ง
<chuckles>
คอแห้งแล้วเหมือนหวัดลงคอก็คือบางทีก็ก็นอนห้องแอร์ไง
คอแห้ง ใช่ครับ อืม
นะครับ
ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จาก สอง ช่องเรา มากล่าวบอกอะไรกัน
คนสัญจรเรากล่าวสักนิดหนึ่ง
ครับ
คือยังไงแล้วเนี่ย
อืม
ไม่กี่วันจะปีใหม่ท่านผู้ชมเราก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่แล้วกัน
ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้หายจากโรคภัยและก็อยู่ด้วยกันท่านผู้ชม
นาน ๆ
อ่าแล้วก็อยู่กับรายการโจฮักนะสารคามคนสัญจร Channel อีกช่องหนึ่งนะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็สามารถดูช่องโจก็ได้ไปดูช่องอ่าคนสัญจร Channel ก็ได้นะครับ
จะเอา
แล้วก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ ปรารถนาทุกอย่าง
ปราศจากโรคภัยนะครับ
ครับผม
เดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับ
อือฮึ
มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ
ครับ
นะครับหวังสิ่งใดก็ให้ได้ดั่งที่หวัง
สุดยอดครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขภาพ
ทุกๆ
ร่ำรวยเงินทอง
ครับผม
ชะงัดนักแล
สวัสดีครับ
สิบอกให้ครับสวัสดีครับ
สุดยอด ๆ ครับ